หากน้องๆคนไหนที่ต้องการอยากประกอบอาชีพเป็นครู แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเรียนสายไหน หรือเตรียมตัวเองอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เทคนิคกระบวนการง่ายๆด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่จะมาเป็นครูได้นั้น การเลือกเรียนต่อในมหาวิทยาลัย สามารถเรียนได้ก็คือ คณะครุศาสตร์ กับคณะศึกษาศาสตร์ สี่ ปีค่ะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่เลือกเรียนคณะอื่น ก็สามารถที่จะเรียนต่อชั้นประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูอีกหนึ่งปีครึ่ง เพื่อให้ได้ใบประกอบวิชาชีพครู เมื่อเรียนจบมาแล้ว น้องๆก็สามารถประกอบอาชีพครูได้เช่นกันค่ะ ส่วนน้องๆที่เรียนม.ปลายอยู่แล้ว อยากเรียนต่อเพื่อที่จะเป็นครู น้องๆที่เป็นเด็กจากสายวิทย์ หรือสายศิลป์ก็สามารถมาเรียนต่อเป็นครูได้เช่นกัน เช่น หนึ่ง สายวิทย์ เรียนจบมาก็เป็นครูสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สถิติ ด้านนี้นักเรียนที่สมัครต้องเรียนชั้นมัธยมปลายสายวิทย์คณิต สอง ศิลปภาษา เรียนจบมาก็เป็นครูสอนด้านภาษา เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเกาหลี เป็นต้น ด้านนี้นักเรียนที่สมัครต้องเรียนชั้นมัธยมปลายสายศิลปภาษาค่ะ สาม นักเรียนที่จบสายเฉพาะ เช่น นาฏศิลป์ วิศวะ แบบนี้ต้องเข้าคณะวิศวะ คณะศิลปกรรม จบมาก็เป็นครูนาฏศิลป์ ครูสายช่าง เป็นต้น การที่น้องๆจะยื่นเรียนต่อในมหาวิทยาลัย เพื่อเรียนต่อสายครูนั้น วิชาที่ต้องสอบคือ แกด และ แพท ห้า ค่ะ แพท ห้า คือวิชาความถนัดทางวิชาชีพครู เป็นวิชาสำคัญของน้องๆ ที่จะเข้าคณะครุศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ เนื้อหาข้อสอบที่เกี่ยวกับ หนึ่ง ความรู้ทั่วไปในบริบทของความเป็นครู สอง สถานการณ์หรือปัญหาทั่วไป รวมทั้งเชิงนามธรรม ดังนี้ค่ะ วัดแววความเป็นครู ความรู้ทั่วไป ความถนัดด้านภาษา ความถนัดด้านเหตุผล ความถนัดด้านตัวเลข และความถนัดด้านมิติสัมพันธ์ค่ะ รู้ก่อนเตรียมตัวดี แค่นี้ก็จะทำให้น้องๆ สามารถเรียนต่อในสายครูได้อย่างสบายนะคะ